ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งครับสำหรับช่อง รถไถมือสอง นะครับจากร้านเคสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม คลิปนี้ก็เช่นเคยครับมาเจอกันหลังเลิกงาน รีวิวอัปเดตรถให้ FC ได้รับชมนะครับรับชม แล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมือหนึ่งและมือสอง นะครับซึ่ง วันนี้ก็มีตัวเข้าใหม่นะอย่างโรตารี่มีตัวนี้ครับนี่มาใหม่ 165 สวยๆเลยครับเดิมๆนะครับ 165E เดิมทุกจุดครับ สียังสดอยู่เลยนะครับใช้งานน้อยครับ ถ้าเป็น 183 ก็สภาพใกล้เคียงกันครับ สวยพอๆกัน นะอันนี้เป็นอุปกรณ์มือสองนะครับนี่ นะครับส่วนนี้เป็นมือสองแต่ว่าสภาพสวยๆ นะก็มีทั้งมือหนึ่งและมือสองครับสนใจก็แวะมาเยี่ยมชมดูที่เคสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองส่วนรถนั้นมีแต่มือสองนะครับวันนี้มีรถเกี่ยวมาจอดปนๆด้วยนะบานเจริญการช่าง นะออกเกี่ยวข้าวนาปรังนิดหน่อย หมดแล้วครับเดี๋ยวก็จะล้างพรุ่งนี้ล้างนะ เดี๋ยวพาชม รถไถ นะครับซึ่งเมื่อวานก็จัดโปรไป10คันนะครับ10คันตามคลิปเลยนะครับ10คันตามคลิป คันไหนไม่อยู่ในคลิปก็ไม่ใช่โปรนะครับ20,000เมื่อวาน วันนี้ก็มาอัปเดตทั่วไป พาชมรถพาชมอุปกรณ์ นะครับซึ่งคันที่จัดโปรก็ยังอยู่ครับโปรโมชั่นยังอยู่ จนถึงสิ้นเดือนก็คือพรุ่งนี้ นะครับ ท่านใดสนใจก็ดูคลิปเมื่อวานก็โทรด่วนเลยครับสนใจคันไหนก็สอบถามมา 0892832911 ครับ เคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะที่นี่เราขาย แทรกเตอร์มือสอง นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสอง นะก็มีรถเกี่ยวข้าวด้วยนะฮะรถเกี่ยวตอนนี้ก็เหลือ2คันครับบานเจริญการช่างตัวนี้2022ซื้อป้ายแดงมานะครับ2 ล้านกว่า นะ เพิ่งเกี่ยวไป1,000 กว่าไร่เอง นะก็ เหมือนอยากจะขายแล้วแหละ <laughs> นะครับเหนื่อย นะ ไม่ค่อยมีเวลาครับอย่างที่ทราบ ก็จะยุ่งๆหน่อยก็อันไหนที่มันนั่นก็แบ่งๆกันไปทำ วันนี้ก็จะพาชมรถด้านหลังนะครับแต่วันนี้ก็ จะ ไม่ใช่กลุ่มจัดโปรแบบเมื่อวานจะเป็นกลุ่มด้านหลังมานะครับก็จะมีหลายๆคันอยู่ ก็จะพาชมรีวิวไปเรื่อย เดี๋ยวเริ่มต้นที่ Ford แล้วกันวันนี้ Ford ตัวนี้เป็น 5,000 นะครับ77 เครื่อง T3 นะครับ 5,077 T3 อุปกรณ์หน้าหลังครับ 199,000 บาทเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี นะ199,000 บาท 5,077 เห็นถามมาหลายเจ้าครับมาแล้วครับ 5,077 สีลูกค้าเขาทำมาเองนะครับกับประมาณนี้ว่ากันไปตามสภาพก่อนครับราคานี้ อยากบิ้วใหม่ก็ค่อยสั่งได้ 5,077 4708 SP คันที่รีวิวเมื่อวาน อันนี้ก็เป็นคันที่จัดโปรไปเมื่อวาน จาก 399 หรือ 379 ครับ รถเดิมๆ เล่มทะเบียนพร้อมครับ 379 อุปกรณ์หน้าหลัง 4708 SP ถัดมาก็เป็น M 5000 แล้วกัน คันนี้ M 5000 ตัวนี้ก็นะครับ 289,000 M1 อยู่ในคลิปไหมในอยู่คันนี้อยู่ครับ 289 หรือ 269 คันนี้นะครับผม ราคาก็ลดกันไป รถตักก็จาก 259 ก็เหลือ 239 นี่ครับพวกนี้เป็นรถที่จัดโปรเมื่อวาน <laughs> มาอยู่มุมนี้ซะแล้ว ไม่เป็นไรก็ว่ากันไป อาจจะซ้ำคันที่รีวิวเมื่อวาน L4018 ตัวนี้ปี 61 รถเดิมๆ 369,000 บาทครับ รถเดิมๆ 369,000 L5018 นะครับ ตัวนี้เดิมๆ เพิ่มเติมยางคู่หน้าใหม่ ปีอะไรเอ่ย เดี๋ยวดูก่อน ข้อมูลน้องเขาจะอัปเดตเกือบครบทุกคันแล้วครับเดี๋ยวนี้ อันนี้ปี 62 ปี 62 นะครับ 429,000 บาท 429,000 เดี๋ยวเช็ครอบคันให้เรียบร้อย อุปกรณ์หน้าหลังส่งฟรี 300 โลนะครับ โรตารี่ตัวนี้เป็น 164 มั้ง 164E สภาพเดิมใบเต็มดีครับเป็น ใบยังเต็มเลย ตราช้าง 164 สภาพนี้ก็ขายอยู่ 30,000 กว่าบาทนะครับ เดิมๆนี่มาพร้อมรถนะครับรถ 3608 SP รถตัวนี้ก็เอาเป็นใบดันผานหลังนะครับ ไม่รวมโรตารี่นะโรตารี่เดี๋ยวแยกขาย36 SP ตัวนี้ปี 57 อุปกรณ์หน้าหลัง 299,000 บาทครับ 299,000 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอห์นเดียร์ 36 แรง 3036E ลูกค้า นครพนมเนาะโอนจองมาเมื่อวานนี้จัดไฟแนนซ์ ขอพูดเป็นอย่างสูงครับเปลี่ยนแปลงยังไงจะแจ้งให้ทราบ แต่ตอนนี้สถานะติดจองนะครับผม โอเค ขอบพระคุณครับ ถัดมาเป็น 3608 SP ตัวนี้ว่างอยู่ครับ เช็คสภาพใหม่ 3608 SP บิวใหม่ครับ สวยๆเลย แต่ยางก็ดอกเต็มดี 4 เส้น SP ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทครับคันนี้ สภาพนี้ 39,000 เช็คให้เรียบร้อย สวยๆเลย อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียนนะครับ เดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวน้องเขายังไม่ปิดเพิ่งเก็บงานเสร็จ 39,000 บาทหน้าหลังเล่มทะเบียนรถเดิมๆนะครับ เก็บงานให้สวย 3608 SP ปานเจริญการช่าง ลืมแจ้งราคา 2022 นะครับตัวนี้ ซื้อป้ายแดงมา2 ล้านกว่า นะครับ วันนี้ขาย1.95 ล้านไป1,950,000 บาท เอาไปเกี่ยวนาปีเลยครับ ท่านใดอยากเอาไปใช้งาน ดูครับ แห้งครับ กริบอยู่เลย ปั๊มไม่มีเยิ้ม เครื่องไม่มีเยิ้มครับ เครื่อง J5 ครับฮีโน่ J5 เกาะโบ นะครับ ตัวเดิน 12 นะครับ เดททั้งคัน ปานเจริญการช่าง นะครับ ซื้อป้ายแดง 2022 มา 2 ล้านกว่า ขายไป1.95 ล้านไป เอาไปเลยครับ ราคานี้ เทรลเลอร์มี 2 คันนะครับ 10 ล้อ คันฮีโน่ที่โพสต์ขายก็ จาก 450,000ขายอยู่ 409,000 บาทตอนนี้ เหมือนจะลดราคาให้ FC เยอะเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> แบ่งกันไปใช้งาน นะครับ 4018 คิดปี 63 ตัวนี้ไป 429,000 บาทครับ รถเดิมๆครับ ดูสีใบดันยังไม่ถลอกเลย 429,000 3608 คันโค้ง 259,000 เอาไป 239,000 239,000 บาท MU 49 ปี 64 49 ปี 64 นี่ก็เช็คสภาพสวย ยางเดิม4เส้นสภาพดี เครื่องคลัตช์ท้ายเดิมไม่เคยแกะ 499,000 บาทครับ หน้าหลังเล่มทะเบียนแถมส่ง อีเซกิ 540 279,000 บาทครับ ปี 60 รถเดิมๆสีเดิมโรงงาน นะครับอีเซกิยังอยู่นะครับ FC ท่านใดสนใจคันนี้ก็ไม่ผิดหวังครับ สภาพรถมันเดิม เครื่องเดิมอะไรเดิม สีเดิมโรงงาน ได้ใบดันผานหลังนาซาด้วยนะผานก็ยังใช้ไปไม่เยอะครับดู ผานนี่ยังใช้ไม่เยอะครับนาซาใบยังเต็มอยู่เลย สีหลังใบยังไม่ถลอกเลยครับเนี่ย นะครับ 279,000นะครับ รถเดิมๆ ถัดมาตรงนี้นิวฮอลแลนด์ 4.75 ก็ยังอยู่ครับ 429,000 ลด 20,000 คันนี้นะ จัดโปรให้เมื่อวาน ก็เหลือ 409,000 เอาไปใช้เลยครับ 4708 SP เช็คสภาพใหม่ยางใหม่ 4 เส้นคันนี้ 429,000 บาทครับ 429,000 นะ 4708 SP ปีอะไรเอ่ย นี่ปี 57 SP คันยางเดิม อันนี้ไป 49,000 อันนี้ยางใหม่นะครับ เพิ่ม 20,000 อันนี้ยางเดิม 49,000 นะครับ 4018 DT ล้อดำ 379,000 บาทคันนี้ 379,000 M7040 ยางใหม่4เส้นนะ ตัวนี้รถสีเดิม นะครับ 499,000 บาทครับ อุปกรณ์หน้าหลัง 499 นะครับ สีก็มีซีดบางหน่อยบางจุดนะครับ เดี๋ยวเก็บให้ใหม่ เดี๋ยวมีเวลาทีมช่างว่างก็จะจัดการให้ ในราคานี้ครับ 499 ยันมา49 ปี 56 เช็คใหม่ยางใหม่4เส้น 299,000 บาทครับคันนี้ 299,000 บาทนะครับ สวยๆเลยยางใหม่ๆ4เส้นเล่มปี 56 M7 ปี 63 ยังอยู่นะครับ M70 ปี 63 จัดว่านางฟ้าครับตอนนี้ 759,000 บาท 759,000 45 DI คันละ 200,000 กว่าบาทครับคันนี้ เอาไปมีเยอะอยู่ครับ DI เหลือหลายคัน ก็เดี๋ยวพาเข้ามาดูจอห์นเดียร์5310เพลาเดียวนะยังมีอยู่นะครับ 229,000 บาทหน้าหลัง 229,000 FC อยากดูนิวฮอลแลนด์ใกล้ๆ ยังไม่มีเวลาเอาไป ไถให้ชมต้องขออภัย 4.55 นะครับคันนี้ไม่ใช่ 4.75 4.55 ผมอาจจะลืมบางคลิปอาจจะพูดว่า 75 4.55 459,000 บาทครับหน้าหลังเล่มปี 60 459,000 อีเซกิ554 ปี 61 หน้าหลัง 369,000 บาทครับ 369,000 ยันมา39 ปี 60 ยางใหม่4เส้น 299,000 บาทครับ 299,000 นิว75 ปี 56 คันนี้ นิว75 ปี 56 อุปกรณ์หน้าหลัง เอาไป 399 ครับคันนี้คลิปนี้ 399,000 บาทครับ 399,000 อุปกรณ์หน้าหลังเล่มทะเบียน ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ นะ ก็พาชมประมาณนี้ก่อนเพราะว่าใช้เวลาไป10 กว่านาทีนะก็จะนานเกินไปอัพโหลดยาก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ ก็พา FC เดินชมเลาะเลียบเคียงดูรถ นะครับมือ2อุปกรณ์ต่อพ่วงมือ1และมือ2สนใจคันไหนก็สอบถามมาหรือโทรมาที่เบอร์ 0892832911 ครับ 0892832911 ที่นี่เราขายเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขนะครับผม นะทั้งรถทั้งอุปกรณ์ สนใจคันไหนก็ว่ามา สำหรับคลิปนี้ก็พาชมประมาณนี้ก่อน นะครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ